โอ้คืออยู่ในคอกดีนะครับ <laughs> เอาเจ้าคนอยู่บ่ป๋า โอ้ มักไผบอกผมเด้อ <laughs> อ่านะครับผมเด่นชัย วงศ์สามารถครับพร้อมด้วยคุณกุ้งสุภาพรครับมารายงานตัวกับพี่น้องครับยกแรกแหกหมานน้องมาพอกันใหม่ นะครับถือว่ามื้อนี้เจ้าภาพศรัทธานะครับเป็นผู้ให้โอกาสเป็นผู้ยิบยืนโอกาสที่สำคัญให้สำหรับเด่นชัยผมเด่นน้องกุ้งนะครับมาเปิดโตนะครับนอกเป็นเทื่อแรกแหกหมานครับพี่น้องบรรไพเฮานะครับปกติมีแต่ พวกไอ้พวกไส้เพิ่นเคยมาล่ำเนาะ คุณจิรพันธ์แน่คุณบัวพันธ์วัชราพรมาเบิด เหลือแต่เด่นชัยกับสุภาพรยังบอกขั้นไหนมายามเลยนะครับเอาเป็นว่า ยกแรกแห่งหมันขอไหวอ่อนยคู่สกอนกันแล้วกันครับให้ระลึกถึงผู้เป็นครูบาอาจารย์ผู้บรรเนศิษย์สอนมอลองมอลำมาครับเพียตามหีดขีดตามข้องครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานไว้นั่นคือหมอลำก่อนซึ่งถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่เขาในสืบทอดต่อมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานไว้จักหน่อยกันแล้วกันครับ โอละนอ เออแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุกูกูสันโทโกนะขมโนกัสสโปโคตโม แล้วจังว่าคุณภาษีอารยเมตโยล้วนแต่นอพุทโธมาปกมาบังไงมากังไงมาเลื่อม ย่ำลำรอง โอ้ยนอ ลาเอ้ย สวยแล้ว อ่ะพี่มานมาประสานงานให้ได้จักหน่อย นะครับอ่าคือทายทำซีดีนี่ สิให้ทายเอาทั้งเบิดบอทั้งลำก่อนลำยังบรรยากาศทุกอย่างบอหรือว่าสิเอาแต่สิ่งอย่างเดียว อย่างมาบอกในเด้อ มื้อนี้นะครับเก็บเป็นทีระลึกให้กับเจ้าภาพศรัทธาเฮานะครับสำหรับงานมื้อนี้นะครับเนาะถ่ายทำวิดีโอนะครับ ครับผมพุ่นละบอกทั้งไฟตากล่องรูปรอพุ่นละ ละมันว่าเด้อได้ก็สาธุเด้อขาสิยอมือน้อมสาธุกันบ้านเก่านอมถึงคุณเทพาอินฟ้าปโยสูงมือนี้เด้อขานี่หมายมาดมุงมาแข่งเวทีขอให้เสียงผมดีให้ดังคือเสียงของฝูงคนในห้องปัตตะพี่พื้นต่ำขอนั้นแล้วขอให้มาลำขาถึงงานแลพามคุณทุกรรมขุดหนักหน้าโค คุณพุทโธธรรมโมภาสังโฆคือกันให้ซอยผงพุทธปองห้องให้เสียงของข้าดังไก่สมซื่อให้มีคนนับถือเทิงบ้านเหนือมาไตยค่าข้างละบางลำทุกทุกคำเพื่อพัดเกียกอรหันมาบันดาลเสียงลำแห่งเลียนไหลปานำจังมายามลำนี่ให้มีคนนึกชอบประกอบหมดทุกด้านแกนกายอ่อนนวลชวนเอาใจคนไว้ผู้มาฟังกับลังขอให้ก่อนในลังอย่ามีค่าแลข้างเด่นอย่าหลงซื้อเสียงผมขอให้ซาป่งปงหรือเดชสักดาคุณบิดามาดาพญาพรหมหรือแท่นให้กอมใจคนไว้กันลำแก่หรือไก่ไก่ของขอให้มาเปิดปองสมองไหลและลิ้วคือนำในกระแสจดได้แก่เปปันบาลีจดได้แก่เปปันบาลีไปในสนในน้ำในเรียนประมาตุ้มกิ่งเขาสิมาลองกาวิชาดีทุกสขออย่ามาถูกต้องถูกหาอย่างใดนอกนี่ได้คุณพระพุทธมาฟังนอกนี่ได้คุณพระพุทธมาฟังแต่คุณเน้นคุณพาให้ลำเล่ผมบางคุณนางน้อยท่อละนี่ผืนลุมคุณนางน้อยท่อละนี่ผืนลุมขอให้มาห้องหุ่มมากลมกุมยาดีจิตใจนี่ฝากไปกับอาจารย์มาประสานความลำนี่ได้มีค่าคางสาธุเด้อให้มาแปลงทางให้ปัญญาไว้แก้ง่ายเขาถามมาหลายๆให้แก้ได้ทุกข้อจากค่าข้างหลังวางตอนตกปวดจอนจังจอนเล็งใส่ทางเสียงยาใดมีกันตกตำคนจนเต็มคนแนมหนาให้งามคืองอปลารถจะน่าอยากได้เอาไปซ่อนห่มเตียงเอาไปซ่อนห่มเตียง โอ้ยพี่เสด็จก็มาตัวนี้ ครับผมก่อนอื่นเมื่อสิบนิ้วของกระผมเด่นชัย วงศ์สามารถครับขอกราบน้อมนมัสการพระคุณเจ้าลองลงมากับกล่าวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นประมุขประธานครับผู้เป็นพ่อบ้านสะพานเมืองนั่นคือคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะกราบสวัสดีทั้งคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพไอ้ไส้ทั้งเจ้าภาพเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับเป็นผู้ เห็นความสำคัญและก็ไว้วางใจสำหรับทีมงานของเฮาได้มาทำการแสดงให้พี่น้องในเบิ่งที่ลืมบ่ได้คือมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับพี่น้องชาวบ้านไผ่เฮากราบสวัสดีน้ำเบิร์ดสุขุสุคนครับที่ไม่กำลังอกกำลังใจนะครับเนาะมื้อนี้เป็นงานกลางเว้นเดือนแจ้งนะครับเนาะเห็นชัดเลยนะครับเนาะอ้าวมักมองใดอ่านกินเด้อปลาเด้อทั้งผู้เด้อมักผู้ใดสนอกสนใจผู้ใดก็ว่ากันไปมื้อนี้พี่หมันครับเป็นผู้ประสานงานนะครับเนาะเอาน้องเอานงมาซอยกันซอยงานทั้งพี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีอ่าสิได้หูจักกันไว้กับอ้ายกับไส้กับพี่กับน้องบ้านเฮานะครับเนาะเพราะว่าอ้ายไส้เพิ่นก็มาหลายเทื่อแล้วนะครับเนาะมื้อนี้เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ครับมื้อสันวันดีเวียนจบครบรอบมาพอกันเอาเป็นว่าหมอแคนเจ้าหามองลงอีกจักก่อนหนึ่งจะให้คุณกุ้งมาไหวอ่อยอคู่หลังจากหันจังฟังลำสิงลำยาวกันต่อไปครับ อ่อนซ่อนง่วงงาม บัดสิเมื่อเดี๋ยวให้ถามสื่อเมื่อจักโตในเด้อ เอาก็สิเอาง่วแม่ดอกว่าเอาง่วผูได้ บ่ไหวกันยามหมอแค้นเราบ่ได้ง่วเมื่อบานเมื่อเฮือนเรายังบ่ได้พอลูกพอเมียจักเถื่อได้มีแต่ไปก็ไปได้ย่ามไปก็ได้ ละมันว่าเด้อได้กันฟังเด้อท่านทั้งไหลทุกซ้ำฟังเด้อท่านทั้งไหลทุกซ้ำเบาดังกันทั้งลำผมก็ยังบ่ได้เรียนรู้ทองท่านทุกที่ชั้นพวกท่านทั้งหลายกับทั้งหญิงทั้งชายสู่คนมาเต่านักบ่นั้นให้ฟังดูไปก่อนขอพรพวกพี่น้องทั้งนี้อย่าเตือนทุกหมู่เพื่อนน้อยนุ่มสุขไก่ขออภัยนะหมดสู่คนทางขายท่านบ่ตายผมเสียวจนกาแข็งคมเขาใส่บ่ได้มันบ่ได้สิเดียนซ้ำเติมกันมาก่อนคันหรือว่ามาก่อนสันละก่อนเด่นก่อนดาปีสีมาคอยถ้าฟังบาดเบาเดาขอต่อไปท่านบ่ได้ก่อนไม่มาลำสีแห่งกำลิ้นซ้ายใส่ตาสองกำมักก่อนทำหรือว่ามักก่อนแก่ซับเพลงแดนขั้นว่าเป็นจำเป็นสิยอมให้ดาแทนปีนี้ได้ลำกะยังบ่แน่นขาดในจังหวะผมพอจำนุ่งคู่คิดแต่งต่ำก็รู้ค่อยฟังดูบาทห้าถึงปีหน้าหรือว่าปีสีมาคงสิได้ยินข่าวย่านเด้อแม่ย่านได้ไกลลอยสาวไปซ้ำซ้ำคนบ่เด้อพอบ่เป็นผมบ่ล้นเด้อหมูลงตาปีสีมาคงเห็นชั่วดีมีใดทั้งในนั้นล่ะผมเบี่ยงเรียนไม่ได้ถึงเพียงเล็กน้อยพอสู่ฟังเปรียบจากบังขังอยู่ในกฎฝนบ่ทันมีความบ่ฮอนจุ่มใจกาซาเขานั้นล่ำหนีขีดความบอกว่าคมแกกาเก่านั้นจังฟันเดียวที่นั่นผมบ่ท่านหนีบ่ท่านมีความแข็งดังคือคมพาเป็นจังไหนผมคงหนีไปนะไปนะบ่หวังขึ้นมาสู่เอาต้นมาความหัวคงสิมันกว่าน้ำกว่าน้ำคงสิมันกว่าน้ำสีหน้านวลแค้นสนสาก่อนพ่อลุงเอ้ย เอาขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจจากบาทนะครับ ขอบคุณในหลายครับอ่ะบาดนี้ฟังผู้สาวเซ็กซี่เซ็กซี่จักหน่อยเนาะฟังเสียงจักหน่อยสิเป็นจังไหน
โอ้ยสมหอนเนาะพี่น้องเอ้ย very hot very hot บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้ ค่ะมื้อนี้ดีอกดีใจหลายค่ะที่ได้มาพอหน้าเจอตาพี่น้อง ค่ะชาวบ้านไผ่ของเฮาค่ะบ่ว่าสิเป็นค่ะมีหมอแคนแฟนบอลำบันไกลบ้านไกลนะคะที่มาร่วมการร่วมงานกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้าการในมื้อนี้ขอขอบคุณกับคุณหลายๆกันแล้วกัน อ่ะช่วงนี้ค่ะขอระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ไว้ ค่ะก่อนสิไปหนาวมาหลังเนาะแม่เนาะค่ะก่อนเซตยังก็ตามสั่งค่ะช่วงนี้ค่ะยกเสเกาเท่าเสหัวไว้ซะก่อนนะคะ โอละนอ เอาแล้วจังว่าค สาธุ สาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมังรัตนังขันสังฆรัตนัง ลวันตนาพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังหวัดสาธุเด้อผู้ขาดลำเมื่อนี้จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลือม ย้ำลำรอง โอ้ยละนอ พระคุณ เอ่ย แล้วเป็นว่าคุณได้คันสาตุเด้อค่ะจะยอมือไหวคุณครูสอนสั่งคุณอุบาสาละน้องอาจารย์ค่ะจะยกใส่เก่าทวินไหวว่าเสียนเทียนกันนาโกนิบนอปองห้องอาจารย์สั่งไว้ให้เติมตั้งเติมแถมก่อนนั้นแล้วขอให้แนมน้ำขาเจรจาเจ้าใส่ไหลเด้อบ่เด้อแม่ไหลออกมาหลังน้ำยำเบาอย่าจนอีกอย่างหนึ่งฝูงบุคคลบ้านนี้คณะนาหน่อยใหญ่ไผ่ได้อินกะยองคางโอ้โอนำขอนั้นแล้วขอให้จำใจหนอมทนอมคุณเป็นพางบางทีเด้อบางที่เด็กดมไรสาวแสกแก่สมก่อนนั้นแล้วขอให้จิตกระจอดลมหลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อคุณประสงค์องค์การอยู่โมสามาได้น้อยมาคอยเลี้ยงอย่างไปเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอในคณะเมื่อนี้สิดำเด่งแข่งกันกูดดักนั้นวันอยู่ในดินอีกคนสินีสนาคนทำเวทมนต์กวนตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกสิ่งปิงกะเล่ามาเจ้ารังเอาอาหารไหวทุกสันคุณบ่บิดาคุณครูบาสารนเจ้าเนนมูเทนอยู่ในธรรมและพระสยามผู้นั้นเวสบูเป็นใหญ่เมื่อนี้เด้อค่ะประดับดอกไม้ผู้เจ้าให้กันทำทุกสิ่งลำสกลโลกศักดิ์สิทธิ์ขอให้บานิมิตแห่งตนโตขาคุณครูบาสารนคุณออคุณออขอให้นำมาใส่อะไรตกตำต้อยถอยลาทาเสียถ้าเสียไปถอยลาทาเสีย อาจจะต่อไปสกอนสลาวฝ่ายแค้นก่อนเดินสีไปหนามาหลังสิบนิ้วของน้องกุ้งสุภาพรสายรักขอกราบนมัสการไปยังหลวงปู่หลวงตาพร้อมด้วยสามเณรลอยโกโรโกองค์ค่ะ ต่อสองรองลงมาจังสิแล้วขอกราบขอไหว้ไปยังกับทั้งผู้นำผู้บานขอบอกว่าสิเป็นคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านค่ะขาดไปบ่ได้ในเมื่อนี้ก็คือเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานค่ะเพื่อสุขุสุคนค่ะบ่ว่าสิเป็นค่ะคุณพ่อประถมรัตนวันค่ะคุณแม่ประยงรัตนวันเจดาวและก็เจเพ่นนะคะเมื่อนี้เพื่อนได้เฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่ ค่ะขึ้นบ้านใหม่ใส่หยาเต็มหลังบักใหญ่เลย <laughs> หลังบักใหญ่เลยก็เลยได้มีโอกาสค่ะ ค่ะได้มาเสพส่องสลองงานให้สำหรับค่ะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานค่ะในมือนี้ให้พี่น้องค่ะได้เบิ้งได้แย่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะมาเมื่อนี้น้องสลาสุภาพรสายรักพองโดยคุณพี่เด่นชัยวงศ์สามารถค่ะค่ะได้มาเยี่ยมยามถามข่าวค่ะพี่น้องชาวบ้านไผ่เฮาค่ะเพื่อสุกุสุคนที่จริงแล้วก็บ่เคยมาจ้าเถื่อค่ะมือนี่ค่ะเป็นเทื่อแรกแหกมันค่ะที่ใดมาหอดมาจอดมาถึงกับคุณพ่อคุณแม่เอื้อยอายใช่ยังบ้านเฮาค่ะบ้านไผ่เฮาพร้อมทั้งเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเฮาเบ้อสุขุสุคนเด้อแม่เด้อกันล้ำมวนถือว่าเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮาคือเก่าล้ำบ่มวนถือว่าเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮาคือเก่าเด้อแม่เด้อการร้องการล้ำมันเอาในเอาร้อนบ่ได้เพิ่นยังกล่าวไว้ว่าแต่ บัณฑิตยังยอมพลาดนักปราชญ์ยังยอมรู้ยอมหลง ห้องกำยอมดึกบวง คอยบักตู ยอมเตือนไทย สีภาษาอย่างได้แต่คนยางเด้อสองขา ตั้งแต่ควายไทยหน้าสีขาก็ยังลมผัวเมียคมกันแล้วผัวเมียคมกันแล้วแทงลงไป เดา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 ลงไป กันยังเออเออเออ ว่าสิแทงหูนั้นว่าสิแทงหูนั้นพัดถึกสวนขี้มินเมียหลงดินว่าสตายผู้ฟังเอ้ยโอ้ยนา โอ้ย นา ละนาม ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะหายดีพี่พร้อมจะได้ก็ตามสั่งเด้อแม่เด้อขับมาเมื่อนี้ค่ะถ้าพี่น้องให้แรงเอิกแรงใจค่ะหมอรองหมอลำก็คงสิมีกำลังใจต่อสู่ไปหนาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วขอฝากไว้แน่กันแล้วกันเนาะแม่เนาะเอาฟังค่ะลำ เดินอีกจะก่อนใส่แคน เดี๋ยวจังคอยฟังลำสิ่งลำยาวเจ้าน้ำกันค่ะม้วนๆก็แล้วกันนะคะ ฟาร์มเพิ่นเลี้ยงหลายแนวเนาะ แพะก็เลี้ยงงัวก็เลี้ยง เจ้าภาพเพิ่นบ่อยากเลี้ยงคนแน่บ่ค่ะ กินว่าหลายเถอะค่ะกินว่าหลายเถอะ บ่อยากเลี้ยงกุ้งแน่บ่ เราเป็นมาคนนายขันเลี้ยวเห็นหน้าป่าผู้ป้าฟังรับสามกูคำของงามของและแต่เด้ใจเอ่ยมีผู้ใจของแล้วบ่ก็เกี่ยวแน่ใจฉันจะได้เป็นลูกใจของใครอยู่บ้านในนอกขอไปโดยคนหรือหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันช้ำมีแฟนประจำแอวบ่นอพี่มีก็มีหูบ้านว่ากวยอันสำแฟนขอโทษแต่ตาหากแฟนคนมีน้องรักพี่จึงได้มาขอวอนวันละแห่บ่เลี้ยวแลมาลำลือน้องเป็นหมอลำบาชีพ่อสับเมียโตเจ้าบ่สนลอกสอกคนมาตั้งแต่นานๆเราสอกคนมาตั้งแต่นานๆโอ้สงสารดังน้ำจากผู้มาวันเกี่ยวใจเดียวเลยไม่มีแลรักใจเดียวไม่มีแลรักแฟนแฟนสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของน้องยังโสดได้โปรดเถิดคนเพียข้าน้องไม่มีปริญญาจะว่าส่งแก่ลำตบสันทำบ่ได้รับมันเหลือแต่บ้าไปเรียนมีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีน้องรักพี่หรือบ่พอใจไกลหรือไกลก่อเป็นไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายโลกก็มีลูกจะจะหารังนอนกินสินสอนสากันวนฟังแต่กาหน้าสิฟ้องให้เจ้าวัดเยี่ยงสุอันทางเด้อเบจังว่าทางน้องนี่อยากแต่พี่ไม่ไม่อยากจะเสียของดีให้พี่ใช้ไปจอยเมียมีเมียพี่จะต้องมาเมียมีเมียพี่จะต้องมาถ้าหากเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี ลำก็รีบลำเสียเอาลำนี่ก็รีบลำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไปได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมียเมาก็รีบมาเสียเอาเมาเนี่ยก็รีบมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไปได้เมาไปไหนลูกเมียก่อยเฝ้าไปไหนลูกเมียก่อยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเราเป็นของเมากินมวนเบียร์หรือเราเป็นของเมากินมวนอย่าซ่อนบ้าของหาจะเมื่อบ้านจังดอกสีหน้าในของเจ้าพ่อใหญ่อย่ามา ไกล โอ้ย